คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเทคนิคในการสร้างความสัมพันธ์ หรือบริหารทีม หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ระหว่างคนสองคนนะ หรือมากกว่านั้นนะครับ จากหนังสืออที่ชื่อว่า How to Win Friends and Influence People นะฮะ ของ เดล คาร์เนกี้ นะครับเป็นนักเขียนแล้วก็อาจารย์ผู้เขียนหลักสูตรการ พัฒนาตัวเองทักษะการขายนะฮะชาวอเมริกานะครับ เขา พูดถึงเรื่องของการผูกมิตรหรือการสร้างความสัมพันธ์นะครับ เอาไว้ บทหนึ่งนะน่าสนใจเหมือนกัน เขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย การตำหนิเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับ บ่อยครั้งเนาะเวลาที่ เพื่อนเราหรือว่าลูกน้องหรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ย ทำอะไรไม่ถูกใจสักอย่างหนึ่งนะฮะ สิ่งที่เรามักจะ ทำก่อนเสมอคือบ่นนะฮะ คือตำหนิคือว่า นะครับ ไปที่คนคนนั้นไปที่คนที่ทำไม่ถูกใจเราอะครับ ไอ้วิธีแบบนี้ครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการจะให้เขาเก่งขึ้นหรือทำให้เขาเปลี่ยนแปลงหรือทำให้เขาเข้าใจหรือยังให้เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรานะวิธีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่ได้ผลนะครับเพราะว่าการตำหนิเนี่ยเหมือนเป็นการไปโทษเขาอะครับ มันเป็นการไปเริ่มต้นจากการยัดเยียดความผิดให้กับคนคนนั้นแล้วเขาเนี่ย อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้จนเกิดความผิดพลาดหรือทำในสิ่งที่เราไม่ถูกใจนะครับแต่ถ้าเราไม่เริ่มต้นจากการพูดคุยกับเขานะฮะ เราเริ่มต้นจากการที่เราเอาความคิดเห็นของเราเนี่ยไปใส่เขาเลยว่าเขา เป็นคนผิดเป็นคนทำไม่ถูกต้องเป็นคนแย่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะปิดประตูเลยนะครับเขาจะ ไม่ ไม่รู้สึกดีกับเรา แล้วเผลอๆอาจจะคิดเขาเรียกว่าชิงชังเราไม่ชอบเราเพราะว่า คุยกับเราก็ถูกว่าถูกบ่นอะไรแบบนี้นะฮะโดยยังไม่ทันที่จะสืบสาวราวเรื่องหรือหาความอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อา อาจารย์เดลคาร์เนกี้นะฮะเขาบอกว่าแทนที่เราจะตำหนินะ เราควรจะ ลองเห็นใจเขาก่อนนะครับลองดูว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจทำก็ได้ ถามเขาดูครับว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความผิดพลาด อะไรเป็นสาเหตุทำให้ เกิดเรื่องที่เรารู้สึกเนี่ยไม่ค่อยพอใจหรือไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ นะฮะ แล้วลองดูว่าจะแก้ไขมันได้ยังไงในครั้งหน้านะ คือเราพูดถึงตัวสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่ได้พูดถึงตัวผู้ปฏิบัติหรือคนคนนั้น นะฮะดังนั้นถ้าเราต้องการจะ ไม่ทำให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นอีกเราก็ต้องมาช่วยกันในการ ป้องกันไม่ให้เกิดนะครับโดยการพูดถึงเรื่องเรื่องนั้น ไม่ใช่ไปโยนความผิดให้กับคนที่ทำนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ เดลคาร์เนกี้บอกไว้ในหนังสือนะซึ่งผมก็เห็นด้วยนะฮะเวลาที่เรา คุยกันเนี่ยแล้วเกิดความ เขาเรียกว่าบาดหมางกันเนาะเกิดความไม่ลงรอยกันเนี่ยนะ เรามักจะบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ฟัง อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่เคยเข้าใจ นะครับ แต่บางครั้งบางทีเนี่ยนะฮะไอการพูดแบบนั้นเนี่ยมันไปปิดโอกาสในการที่เราจะเข้าใจเขาจริงๆว่า เพราะเขากำลังเจอกับอะไรหรือเขารู้สึกยังไงนะบางครั้งสาเหตุอาจจะเกิดจากตัวเราก็ได้แต่เขาไม่มีโอกาสพูดครับเพราะเราไปบอกเขาว่า มันเป็นความผิดของเขาไปซะแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เกิดการแก้ไขที่ตัวเราหรือที่ต้นเหตุของปัญหาจริงๆถ้าเราไม่เริ่มแบบนั้นนะ อาจารย์เดลคาร์เนกี้ขึ้นต้นบทนี้เลยนะครับว่าถ้าต้องการจะเอาน้ำผึ้งก็อย่าเพิ่งรีบเตะรังผึ้งนะครับ แล้วแกก็จบบทนี้ด้วยประโยคที่ว่าแม้แต่พระเจ้าเนี่ยก็ยังไม่ตัดสินใครจนถึงวันสุดท้ายของเขาแล้วเราเป็นใครทำไมถึงด่วนตัดสินคนอื่น ก็เป็นคอนเทนต์ที่ผมรู้สึกว่าดีแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับจริงๆหนังสือนี้ผมแนะนำเลยนะผมว่าอ่านแล้วได้อะไรมากเลยนะฮะหนังสือชื่ออีกครั้งนะ How to Win Friends and Influence People นะครับผมแปลไทยเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าวิธีชนะมิตรและจูงใจคนนะฮะของอาจารย์เดลคาร์เนกี้ถ้าใครอยู่ในวงการเนี่ยรู้จักคาร์เนกี้อยู่แล้วหนังสือเล่มนี้ก็เขียนไว้โอ้โหนานมากแล้วนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กว่านั่นแหละแต่ก็ยังคลาสสิกแล้วก็นำมาปรับใช้ได้เสมอวันนี้ก็เลยหยิบมาเล่าให้ ทุกๆท่านได้ฟังนะครับผมใน ajeerang Podcast episode นี้ครับ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันว่า episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับเพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับสวัสดีครับ